ที่ย่าให้สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วบอกว่าส่งรูปชุดว่ายน้ำแบบให้พี่แบร์เลือก
ก็ให้เลือกหลายรูป
ให้คัดกรองก่อน
จะผ่านรูปเดียว
ผ่านรูปเดียว
ทำไมถึงให้ให้ผ่านแค่รูปนั้นอ่ะพี่แบร์อยากฟังจากพี่แบร์
เออ
ฮะ
อยากฟังจากพี่แบร์บ้างวันนั้นพี่ย่าตอบแล้ว
ทำไมให้น้องแค่รูปเดียวคะพี่แบร์
ให้ผ่านแค่รูปเดียวค่ะ
ไม่ก็จริง ๆก็ เขาก็สวยน่ารักหลายรูปแหละอะไรเงี้ยเซ็กซี่หลายรูปแต่ว่า
อืม
เราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาเขาจะแบบเขาจะแบบเชื่อเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เชื่อฟัง
เอาจริง ๆอะไรเงี้ยเราก็บอกเออลงรูปนี้ก็ได้รูปนี้ก็โอเค แต่รูปนี้อย่าลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าผมถ้าผม อยู่ด้วยผมก็ คงจะแบบ อาจจะความรู้สึกอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราเราแบบช่วงนั้นเราเราไม่ได้แบบไปเที่ยวด้วยกันไปห่างๆกันทำงานต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ก็เลยแบบบอกเขาว่าลงรูปนี้อยู่ดีเขาก็ลงแค่รูปเดียวอะไรเงี้ย
อ่า
แสดงว่าพี่ย่าก็เชื่อฟังพี่แบร์
เชื่อฟังไง
นี
เออ่ค่ะ
พี่แบร์ทั้งหมดกี่รูปคะ
ครับ
ที่ที่ส่งให้
น้องบอกยี่สิบ
เยอะเยอะอะเยอะ
เออ
เยอะ
แล้วสิบเก้ารูปทำไงคะต้อง
ฮะ
สิบเก้ารูปครับ
เก็บเก็บไว้เอง
save ไว้สิครับ
อ่า การการการคัดกรองรูปให้น้องเราเลือกนี่คือดูจากอะไร position หรือว่าอะไรยังไงพี่แบร์
เราเป็นผู้ชายเราเราจะรู้ว่าเวลาแบบเวลาที่แบบเราเราเห็นพวกรูปในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
อืม
แบบ จะมีความคิดอะไรกันแบบทะลึ่งตึงตังอะไรกัน
อืม อ่าอ่า
พูดตรงๆนะอะไรเงี้ยเออ
เออเออ
แต่ว่าเราเราก็เลยแบบพยายามที่จะแบบ เออ save เขาอะไรเงี้ยแต่
save น้องอืม
ก็ห่วงแหละก็ก็ห่วงแหละใช่ไหมคะก็ห่วงแหละ
<laughs> เออ
คือคือคือจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วคือแล้วแต่เขา
อืม
แต่เราก็แค่แบบเราแค่เราไม่ได้บอกว่าห้ามลงนะเราไม่มี force ไม่อะไรเลยเราก็แค่แบบพูดตรงๆพูดดีๆอะไร
อืม
แต่น้องบอกว่าคราวหลังน้องไม่ส่งให้ตรวจแล้วนะ
แล้วแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะ
ไม่โอ้ยว้า
ดีใจไหมน้อง
อ้าวไม่
ยังไงอ่ะ
ไม่ห้าม
เซ็งเลย
ยังไงดีอ่ะพี่แบร์
โอ้โห
เออ
ส่งให้ดูเฉย
เออเป็นการแจ้งให้ทราบเนอะว่ามีรูปแบบนี้แค่นั้นพอ
อ่า พี่แบร์ดีใจไหมน้องดูน่ารักเอ็นดูเชื่อฟังเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปเดียวก็รูปเดียว
ก็จริงๆแล้วถือว่าไม่หรอกครับคือคือมีอะไรก็แชร์กันผมว่ามันมันก็แบบ เราเราถึงได้แบบ
อืม
เข้าใจกันอยู่ด้วยกันได้อะไรเงี้ยคือไม่ไม่ได้แบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะตีกรอบให้กันมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ๆใช่
แต่ของอืม
เราเรา balance ทุกอย่าง
เออแต่ของญาญ่าบอกว่าพี่แบร์อยากโชว์เต็มที่เลยเพราะว่าออกกำลังกายมันเหนื่อย
อืม <coughs> นี่ก็จะห้ามตลอด
อ๋อเหรอเอายังไงคะ
อ๋อจริงเหรอสรุปว่ายังไงคะย่า
ฮะ ไม่
สุดยังไงคะ
พี่เมื่อวานเขาบอกทุกคนว่าแบบไอแล้วแต่อยู่เลย
เออ
ไม่อยู่ว่าชอบพูดว่าแบบทำไมจะไปโชว์ใคร
นะ
เออ
อ๋อ ใช่ไม่แต่ว่าส่วนมากเขาลงไปแล้วไงคะแล้วก็จะแบบแซวเฉยๆ
เออเออ เออ
ว่าแบบโป๊ะ
อ่า
ว่าแบบไม่ให้อะไร
เออ เอออะไรอย่างนี้มันต้องเท่าเทียมไหมพี่ย่าว่าต่อไปพี่แบร์ก็ต้องส่งให้ย่าดูก่อน
ไม่ไม่หรอกค่ะเอาเอาที่พี่เขาสบายใจเพราะว่า
เนี่ย
เพราะว่า
เริ่มร้อน
เออรูปร่างสวยดีอะไรอย่างเงี้ยให้ให้คนได้ดูกันบ้าง
เออ เออ
จริงๆอ่ะแค่ แถวสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ไปยืนอ่ะก็จะเห็นแล้วเพราะฉะนั้นคนทั่วไปก็เห็นได้เพราะฉะนั้นพี่ลงได้
เออ เอออันนี้อนุญาตแล้วเนาะ
เนี่ย
ถือว่าอนุญาตแล้วเออ
อนุมัติ